สิบเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับซงโกคูในดราก้อนบอลนั่นเองครับหนึ่งการเกิดครั้งแรกของตัวละครโกคูในต้นแบบของดราก้อนบอลซึ่งก็คือเรื่องดราก้อนบอยนั่นเองครับคือตัวละครที่ชื่อว่าตั้งตรงแรงบันดาลใจหลักสลับเรื่องราวนั้นมาจากศิลปะการต่อสู้ฮ่องกงรวมถึงภาพยนตร์ของบรูซลีเช่น Enter the Dragon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และภาพยนตร์ของแจ็คกี้ชานเช่น Drunken Master ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับต่อมาอาจารย์โทริยามะได้กล่าวว่าเขาคิดถึงแจ็คกี้ชานเหลือเกินครับในช่วงวัยรุ่นนะครับซึ่งทำให้เขานึกถึงโกคูในเวอร์ชั่นคนแสดงโดยกล่าวว่าไม่มีใครเล่นโกคูได้ดีเท่ากับแจ็คกี้ชานนั่นเองครับสองในจักรวาลดราก้อนบอลเริ่มต้นจากการดัดแปลงอย่างหลวมๆจากแนวนวนิยายจีนคลาสสิกอย่าง Journey to the West หรือไซอิ๋วนั่นเองครับโดยมีตัวละครโกคูเป็นการตีความใหม่ของซุนหงอคงความคล้ายคลึงระหว่างทั้งสองตัวละครรวมถึงธรรมชาติที่ขี้เล่นของพวกเขาและการครอบครองกระบองวิเศษและเมฆเหาะนั่นเองแหละครับที่เหมือนกันมากเลยสามเมื่ออาจารย์โทริยามะเริ่มร่างแรกของดราก้อนบอลเขามีแผนที่จะทำให้โกคูเป็นลิงเต็มตัวเพื่อทำให้เรื่องราวใกล้เคียงกับ Journey to the West มากที่สุดครับแต่ในร่างที่สองของอาจารย์โทริยามะนั้นโกคูกลับกลายเป็นมนุษย์เต็มตัวสวมเสื้อผ้านักเรียนและขี่ยานเครื่องจักรบินแทนเมฆเหาะนั่นเองครับร่างที่สามของอาจารย์โทริยามะการออกแบบสุดท้ายที่กลายเป็นครึ่งคนครึ่งลิงนิดหน่อยครับซึ่งก็คือโกคูในเวอร์ชั่นที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองครับสี่ชื่อเต็มที่ถูกนำมาใช้สำหรับโกคูในแบบรับเลี้ยงนั้นก็มีพื้นฐานมาจากชื่อเต็มในภาษาจีนแมนดารินแบบดั้งเดิมครับอย่างซันวูคองโดยชื่อว่าซุนโกคูนั้นซึ่งเป็นการออกเสียงตามแบบภาษาญี่ปุ่นออนโยมิครับหรือซันวูคองซึ่งภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นใช้ตัวอักษรเดียวกันครับแต่การออกเสียงจะแตกต่างกันออกไปอย่างซันหรือทรงนั้นเป็นนามสกุลที่พบได้ทั่วไปทั้งภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นครับโดยปกติหมายถึงหลานส่วนคำว่าวูคองและโกคูนั้นเป็นชื่อที่พบได้ในพุทธศาสนาครับซึ่งมีความหมายว่าการรับรู้ถึงอากาศการตื่นรู้ถึงความว่างเปล่าการอ่านโดยการใช้เฉพาะตัวอักษรแรกและตัวอักษรสุดท้ายในระบบการออกเสียงของญี่ปุ่นจะอ่านว่ามาโกโกโซราซึ่งเคยถูกใช้เป็นมุกในช่วงหนึ่งของรายการประกาศในการแข่งขันมวยโลก World Tournament ในมังงะต้นฉบับนั่นเองครับห้าโกคูถูกเปิดเผยมาก่อนมังงะดราก้อนบอลจะออกเป็นเล่มอีกครับจะเริ่มต้นเมื่อหนึ่งเดือนก่อนผ่านทางโปสการ์ดที่ส่งให้กับสมาชิกสมาคมอนุรักษ์อาจารย์อากิระโทริยามะนั่นเองครับแหม ถือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับหรือสมาชิกกลุ่มเนี่ยได้ชมมังงะก่อนเลย หก การปรากฏตัวครั้งแรกของโกคูอยู่ที่หน้าสุดท้ายของบทแกนไฟนารีครับซึ่งเป็นบทสุดท้ายของมังงะด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่โดยใช้ชื่อการโฆษณาการเปิดตัวของดราก้อนบอลที่กำลังมาถึงนั่นเองครับ เจ็ด ชื่อเกิดของโกคูในฐานะชาวไซย่าอย่างคาคารอตเป็นการเล่นคำมาจากคำว่าแครอทเช่นเดียวกับชาวไซย่าส่วนใหญ่ล้วนมีชื่อที่เกี่ยวข้องกับผักต่างๆครับเช่นบลูด็อกที่เล่นคำมาจากคำว่าบราด็อกหรือคำว่าลีดที่แปลว่าต้นหอม ลาดิสที่แปลว่าหัวผักกาดและแครอทที่เล่นคำมาจากคาคารอตนั่นเองครับหรือแม้กระทั่งคำว่าเวจิเบลที่เล่นคำมาจากเบจิต้าที่แปลว่าผักนั่นเองครับแปดแม้ว่าโกคูจะเป็นคนที่โดยรวมดีแต่อาจารย์โทริยามะออกแบบตัวละครโกคูให้เป็นคนที่ชอบต่อสู้ซะส่วนใหญ่ครับเพื่อเพิ่มความสนุกในการท้าทายคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งตลอดเวลาครับซึ่งอาจารย์โทริยามะนั้นได้กล่าวว่าอนิเมะมักจะทำให้โกคูเหมือนฮีโร่เกินไปครับและการออกแบบตัวละครโกคูในมังงะนั้นมีลักษณะบางอย่างที่เป็นพิษครับหรืออาจจะมีลักษณะบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์แบบถ้าเกิดว่าเขากลายเป็นลิงเขาจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยเก้าเหตุผลหลักที่อาจารย์โทริยามะนั้นสร้างสถานะซูเปอร์ไซย่าของโกคูให้กลายเป็นผมสีบรอนซ์ครับคือเพื่อให้ผู้ช่วยของเขาไม่ต้องเสียเวลาทาสีผมให้กับโกคูให้กลายเป็นสีดำอีกต่อไปครับนอกจากนี้การที่โกคูมีผมสีบรอนซ์นั้นทำให้เขาดูแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยครับซึ่งถือว่าเป็นการแก้ปัญหาทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน สิบ รูปแบบซูเปอร์ไซย่าของโกคูได้รับอิทธิพลอย่างมากจากนักศิลปะการต่อสู้บรูซลีตามที่อาจารย์โทริยามะกล่าวตาของโกคูที่จ้องมองอย่างดุร้ายได้รับแรงบันดาลใจมาจากการจ้องมองที่ทำให้ขนลุกของบรูซลีนักออกแบบตัวละครอนิเมะดราก้อนบอลอย่างทาดาโยชิยามามุโระก็ใช้บรูซลีเป็นแบบอ้างอิงสำหรับรูปแบบซูเปอร์ไซย่าของโกคูครับโดยกล่าวว่าเมื่อเขากลายเป็นซูเปอร์ไซย่าครั้งแรกท่าทางของเขาที่ยืนเอียงพร้อมกับสีหน้าที่ดูขึงขังดวงตานั้นล้วนเป็นการอ้างอิงมาจากบรูซลีนั่นเองครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ช่วยกดหน่อยแล้วกันครับ